การประชุมคณะกรรมการกรมการจังหวัด แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดพิษณุโลกนะเขามีในเรื่องของมาตรการในการดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงนี้กันอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ทางด้านของห้องประชุมพระพุทธชินราชชั้นเจ็ดศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านก็ไปเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอขออภัยค่ะคณะกรมการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการพิษณุโลกประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะโดยเขาก็ได้มีการร่วมประชุมในก่อนที่จะประชุมก็มีการนำหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรมเทิดทูนสถาบันหลักของชาติโดยร่วมกันร้องเพลงชาติไทยพิธีสวดมนต์ไหว้พระร้องเพลงสดุดีจอมราชาแล้วก็กล่าวคำปฏิญาณตนจะเป็นข้าราชการที่ดีค่ะจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็มอบเกียรติบัตรให้กับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพิษณุโลกหน่วยงานที่มีผลการดำเนินการขับเคลื่อนวาระจังหวัดโครงการจิตอาสาพัฒนาพิษณุโลกเมืองสะอาดดีเด่นเป็นที่ประจักษ์แล้วก็เป็นการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณและเชิดชูเกียรติให้กับสมาชิกเครือข่ายบวรบ้านวัดโรงเรียนดีเด่นนะคะที่ให้ความร่วมมือในการช่วยเหลืองานสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้ประสานงานแล้วก็ร่วมรณรงค์ ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความสุขกันต่อไปด้วยสำหรับในการประชุมครั้งนี้ค่ะก็มีวาระสำคัญในการ ที่สำคัญเลยก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นผู้แทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะที่อาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
โดยทางด้านของสำนักงานจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้มีการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดพิษณุโลก โดยทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก ได้มีการสรุปการเบิกจ่ายเงินงบประมาณของจังหวัดพิษณุโลก งบดำเนินงานของจังหวัด รวมไปถึงสนงนะคะคลังจังหวัดพิษณุโลก รวมไปถึงสถานการณ์ฝุ่นละออง และก็จุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก รวมไปถึงมาตรการการแก้ไขปัญหาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทางด้านของสำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิษณุโลก การขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการอื่นๆนะคะที่ทางด้านของจังหวัดนั้นได้ดำเนินการกันนะคะก็ยังคงมีการเรื่องติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ